สวัสดีครับกลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับสำหรับพกพานะครับเวลาผมเข้าไปในสวนหรือ เดินภายในบ้านเนี่ยบางทีจะพกอุปกรณ์เนี่ยมันก็ลำบากใช่ไหมครับถ้ามีพวกกุญแจที่เป็นเครื่องมือสามารถพกไปพกมาด้วยก็สามารถจะทำงานหรือตัดกล่องในภาวะฉุกเฉินได้นะครับเราไปดูกันว่า มันคือตัวอะไรนะครับสำหรับเครื่องมือพกพาตัวนี้นะครับที่ผมเอามาแกะให้ดูวันนี้เป็นยี่ห้อ Leatherman นะครับรุ่นนะครับ Leatherman นี่ Leatherman นะครับรุ่น PS4 นะครับ PS4 นะครับ กล่องเท่านี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนะครับเป็นอย่างไรนะครับ แกะออกมาอย่างแรกเลยครับมีใบ เครื่องมือคู่มือนะครับคู่มือการใช้นะครับคู่มือการใช้ แล้วก็ตัวพระเอกของเราครับ พอมันอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ นี่ครับ ตัว Gentleman นะครับ PS4 มีหู ห้อยคุณพวงกุญแจให้ด้วยนะครับเรามาแกะดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับตัวแค่นี้ก่อนหน้าอื่น เรามาดูขนาดของมันเนี่ยความยาวเนี่ย5 เซน 5.5 เซนนะครับ หนาเนี่ยประมาณ เซนครึ่งนะครับเซนครึ่ง เปิดออกมาปึ๊บ นี่เป็น คีมนะครับแบบสปริงนะครับแบบสปริง ดึงปึ๊บ มีฟังก์ชันหนีบกับฟังก์ชันตัดนะครับนี่มีฟังก์ชันตัดด้วยน่าจะปอกสายไฟเล็กๆได้นะครับปอกสายไฟเล็กๆได้ โอเค อย่างอื่นมีอะไรให้อีกนะครับ เรามาดูที่ฝั่งนี้นะครับ แรกเลย พื้นฐานมากครับเป็นมีดนะครับเป็นมีด ก็มีความคมนะครับมีความคม ตัดกล่องได้แน่นอนนะครับอีกอันนึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นตะไบครับ เป็นตะไบหยาบ แล้วก็ตะไบละเอียดนะครับนี่ตะไบหยาบแล้วก็ตะไบละเอียดนะครับสองด้านนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับฝั่งนี้หมดแล้วมี2อย่างนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันแรกนะครับตัวนี้ เป็นกรรไกรครับเป็นกรรไกรเล็ก เป็นกรรไกรเล็กมาดูที่คมไหม ตัดดู อ๋อคมนะครับคมกริบเลย ตัดได้นะครับตัดได้ มีอะไรอีกนะครับ มีอะไรอีกปึ๊บ มีไขควงแบนนะครับ ไขควงแบน แล้วก็ มีฟังก์ชันเปิดขวดด้วย นี่มีฟังก์ชันเปิดขวดมาให้ด้วยนะครับ ไขควงแบนกับที่เปิดขวดนะครับ ปึ๊บ อีกด้านหนึ่งเป็นอะไร อีกด้านหนึ่งเป็นไขควงเหมือนกันนะครับ ไขควงที่เป็นไขควงที่เป็นไขควงแฉกนั่นเอง แต่ว่าเป็นแบบแบนนะ แต่แทงเข้าไปเพื่อ หมุนของไขควงแฉกได้นะครับ ตัวนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ มีตัวเล็กๆ ฟังก์ชันค่อนข้างครบทีเดียว ในการถือไปถือมาหรือเป็นพวงกุญแจนะครับ ในการใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ สนนราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ผมซื้อหน้าเว็บ 1,390 บาทนะครับ ค่าส่ง 25 บาทโดยประมาณนะครับ มี 3 สีดำ น้ำเงิน แล้วก็แดงนะครับ ใครสนใจจะหามาใช้นะครับ ก็ลองหาดูครับ รุ่นนี้สำหรับพกพานะครับ เดินพกง่ายๆภายในบ้านนะครับ แล้วก็หรือวางตามจุดต่างๆเนี่ยก็ สะดวกดีนะครับ สะดวกดี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเครื่องมือที่ naitonmai เอามาแนะนำในวันนี้ ถ้าท่านชอบกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ